สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีวันเสาร์นะคะ วันนี้ก็ปิดร้านแล้วนะคะ ปิดร้านเสร็จแล้วก็มาเลาะป่านะคะ ป่านี่บ่เคยมาพี่น้อง เห็นบ่ ป่านี่บ่เคยมาจักเทื่อ แต่แนมเบิ่งก็บ่เป็นตามีเห็ดดอกพี่น้อง มันอันนั้น มันยังป่าแห้งๆ ป่าบ่สวยคือทางอันยายไปเก็บ ป่าใหม่พี่น้อง บ่เคยมาจักเทื่อ แต่ป่าก็สวยอยู่ แต่ว่าอันนี้เพิ่นบ่สวยแหม บ่มีดอกคือเห็ดผึ้งหวาน แนมเบิ่งทรง ป่าแห้งๆ พี่น้อง ป่าแห้งๆ นี่ มีแต่เห็ดผึ้งอันนั้น เห็ดผึ้งขาแดง เนี่ย เห็ดผึ้งขาแดง บ่เป็นตามีเห็ดผึ้งหวานแหมพี่น้อง มันบ่ ป่าก็สวยอยู่เด้ ป่าสวยอยู่ แต่ว่าดินเพิ่นจะบ่คือดินทางที่ยายเคยไปเก็บนั่นแหม บ่เป็นตามีเห็ดผึ้งหวาน มีแต่เห็ดผึ้งแดงนี่ เห็ดผึ้งแดงเฒ่าๆ เห็ดผึ้งแดงเฒ่า มาป่าใหม่แล้วพี่น้อง บ่หั้นบ่มี ป่าที่ไปบ่หั้นบ่มีไปพี่น้อง อันนี้ป่าที่ว่าอันแฟนเพิ่นเคยอยู่ตะกี้ บรรยากาศดีๆ เด้อพี่น้อง น่ะ เป็นคลองน้ำเห็นบ่จ้ะ เป็นคลองน้ำ เห็นแล้วจ้ะ เห็นแล้ว ป่านี่เห็นแล้วจ้า เห็ดผึ้งหวานจ้า มาเบิ่งกันจ้า นี่จ้าพี่น้อง เห็นบ่ อุ้ย แต่ อุ้ย เนาะ ขาเพิ่นหักพี่น้อง เบิ่งแน่ แต่บ่มีหนอนกินเด้พี่น้อง ขาลาวเบิ่งแน่ เห็นบ่ เห็นบ่เจ้ากล้อง สิตัดขาให้เบิ่งเด้อพี่น้อง เพิ่นอยากเบิ่งตัดขาพี่น้อง นี่จ้า ตัดให้เบิ่งแล้วค่ะพี่น้อง ตามคำขอนะคะ นี่จ้า เบิ่ง เสียดายอันนี้มันบ่ออกนะ มันหล่ม นี่จ้าพี่น้อง งามบ่จ้า งามบ่จ้า เห็นบ่จ้า นี่อีกอันหนึ่งค่ะพี่น้อง เห็นบ่ เห็นบ่จ้า นี่จ้า ป่านี่ป่าอัน ยายเคยมาเก็บเห็ดหูหนูจ้ะพี่น้อง แต่บ่เคยมาเก็บเห็ดผึ้งหวาน นี่จ้ะพี่น้อง อยากเบิ่งตัดขาแม่นบ่จ้า อุ้ย คอเพิ่นหักแล้วจ้าพี่น้อง นี่เห็นบ่ คอหัก นี่ เห็นบ่จ้า คอหักแล้วค่ะพี่น้อง มันอยู่ในซอกพี่น้อง สองดอก เห็นบ่พี่น้อง พี่น้องเอ๋ย มันอยู่ในซอกจ้ะพี่น้อง สองดอก แป๊บหนึ่งนะจ๊ะเด้อ แป๊บหนึ่ง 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 หมุนกล้องก่อนจ้า นี่ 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 เห็นบ่ มันเดี๋ยวขากล้องใหญ่มาเด้อพี่ มันเลยเกะกะพี่น้อง นี่ เห็นบ่จ้า สองดอกพี่น้อง นี่ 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 ปาด นี่ ฮากเพิ่นยาวๆ พี่น้องเบิ่งเด้อ ฮากเพิ่นยาวมากเลยจ้าพี่น้อง นี่ อันหนึ่ง นี่ ถมไว้ก่อน ถมไว้ก่อนจ้ะพี่น้อง ถม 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 นี่ เอามาข้างนอก เอามาข้างนอก นี่จ้า นี่จ้า เห็นบ่ เห็นไหมคะ นี่ นี่จ้า งาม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  ปาดพี่น้อง อุ้ย หม่องหั้น หม่องหั้นเพิ่นเน่าเบิดพี่น้อง เห็นบ่นั่น เห็นบ่จ้า ทางๆ นั่น อุ้ย แก่เบิดเลย นี่พี่น้อง เพิ่นเฒ่าแล้วจ้า เฒ่าแฮงแล้ว อันนี้เด้ อันนี้เด้ อันนี้เด้จ้า เอาได้บ่นี่ อุ้ย กิ่งลงไปทางใด แต่หนอนบ่กินเพิ่นจ้ะพี่น้อง ถมไว้ ปาดพี่น้อง เห็นบ่นั่น อีหยังนั่น เพิ่นเฒ่าเบิดแล้วพี่น้อง โอ้ย มาซ่า มาซ่าพี่น้องเอ๋ย มาซ่า มาซ่า เห็นแน่ นี่ นี่ เห็นบ่ เห็นบ่จ้ะพี่น้อง ปาด บักหลายดอกทั้งนั้น เห็นบ่ น่ะ สี่ดอก สี่ดอกพี่น้อง สี่ดอก สี่ดอกค่ะ ข้างในเพิ่นก็มีพี่น้องน่ะ ข้างในเพิ่นก็มีพุ้นน่ะ พุ้น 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 อุ้ย นั่นดอกอ่อนเพิ่นพี่น้อง นั่น นั่น เอาดอกอ่อนก่อน เอาดอกอ่อนก่อน โอ้ย นึกว่าแต่สิบ่มีพี่น้องเอ๋ย นี่ ดอกอ่อนแล้วเห็นบ่ งามขนาดเลยพี่น้อง นี่ นี่ นี่จ้า นี่เห็นบ่ เดี๋ยวค่อยสิตัดขาให้เบิ่งนะจ้ะเด้อ อุ้ย หม่องนี้มีหลายดอกอยู่พี่น้อง เอาดอกนี่ นี่เห็นบ่ นี่ นี่จ้า นี่จ้า ใส่ตะกร้าก่อน อีกอันหนึ่ง นี่อีกอันหนึ่งค่ะ ยังอ่อนอยู่จ้ะ นี่โชคดีมาก มาทันแล้วอยู่พี่น้อง นี่ มาทันแล้วอยู่ เดี๋ยวสิตัด เดี๋ยวสิตัดขาด้วยจ้ะเด้อ นี่ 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 เบิ่งอันนี้ อันนี้ อันนี้ อันนี้แมงกินแล้ว เอาได้บ่นี่ ขายังแข็งอยู่พี่น้อง ขายังแข็งอยู่ ขายังแข็งอยู่ นี่ นี่ ขายังแข็งอยู่เห็นบ่ นี่ เดี๋ยวเขาจะตัดขาแล้ว เอาอันนี้ก่อน นี่ นี่พี่น้อง นี่จ้า นี่จ้า นี่ เห็นบ่ นี่ นะ เบิ่งอันนี้เอาได้บ่ นี่ นี่ ขายาวยาว ถมไว้ นี่ พี่น้อง เอาได้อยู่จ้า เดี๋ยวไปลอกหนังจะออก ลอกฟองน้ำแล้วออกพี่น้อง เห็นบ่ นี่ งามอยู่ งามอยู่จ้า ดอกนี่พี่น้อง เห็ดผึ้งหวาน เห็ดผึ้งหวานจ้ะ นี่ นี่ นี่ขาเพิ่นก็ลมๆ จักหน่อยอยู่จ้ะนี่ แต่บ่มีหนอนกิน เห็นบ่ งามๆ มีหนอนกิน เดี๋ยวจะไล่ไปลอกเอาอันนี้เพิ่นออก เบิ่งแน่พี่น้อง ดอกนี้พี่น้อง ป๊าด คือเสียดายคักแท้ เสียดายมาช้าโพดเนาะ เบิ่งแน่ เบิ่งแน่จ้า ป๊าด เบิ่งแน่ แต่ขายังแข็งโป๊กอยู่พี่น้อง นี่ ขาแข็งแข็งเนี่ย เนี่ย แต่อยากได้ โอ้ย บักหลายหนึ่ง อุ้ย บักอย่างหลาย ทั้งในก็มีพี่น้อง พุ้น เพิ่นใหญ่เบิด เพิ่นใหญ่เบิด อุ้ย เอาดอกนี่ เอาดอกนี่ ดอกนี่บ่ทันได้ใหญ่ เอาดอกนี่บ่ทันได้ใหญ่พี่น้อง นี่ นี่ เห็นบ่ เห็นบ่จ้า ดอกนี่ทันได้ใหญ่ นี่ ป๊าด ขาแข็งโปกเลย ป๊าด เป็นไงพี่น้อง นี่ นี่จ้า ถมไว้ นี่จ้า โอ้ย มื้อนี้ก็ยังแต่บ่ว่าง เบิ่งเนี่ย ดอกนี่ ดอกนี่ลาวเฒ่าพี่น้อง เนี่ย อันนี้ก็เฒ่าจนล้มเอง เฒ่าจนล้มเองจ้ะพี่น้อง นี่ อิหยังเตะลาวล้มบุนี่ นี่ ลาวหักมาจากนี่นี่ แต่ว่าเอาได้อยู่เด้พี่น้อง แล้วจะ โอ้ย เฒ่าโพดพี่น้อง เอาบ่ได้ เอาบ่ได้ ให้เพิ่นเฝ้าป่า ป๊าด พุ้นน่ะ ข้างในพุ้นน่ะ ป๊าด ป๊าด พี่น้องเบิ่งแน่นั่น นั่น โอ้ย คือเสียดายคักแท้เนาะ บัดทีนี้เนาะ เสียดายเด้ แต่แม่นมาหว่างเสาร์หว่างหั้นน่ะพี่น้องเอ้ย ป๊าด นี่ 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 นี่เอาได้จ้ะพี่น้อง เอาได้อยู่ ถมไว้ นี่ อันนี้เอาได้อยู่จ้ะ เบิ่งอันนี้ นี่ สามดอกเฮียงกันนี่ สามดอกเฮียงกัน ยายจะถ่ายรูปเอาก่อนเด้อ เด้อ มาพี่น้อง ยายจะตัดขาให้เบิ่ง บ่ได้ตัดให้เบิ่งเบิดเด้อ ยายฟ้าวมื้อนี้เด้อ เพราะมื้อนี้สิไปวันเกิดอันอาแฟน อายุ 95 ปีพี่น้อง ลาวก็ป่วยหนักนำ ตอนนี้ลาวก็ลุกจากเตียงบ่ได้แล้ว แฟนบอกว่าให้ครึ่งชั่วโมงเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย ยายคือเสียดายแท้เนี่ย หาบ่ทันได้ หาแป๊บเดียวนึง มื้ออื่นต้องมาอีกเด้นี่ มื้อวาน มื้ออื่นแฟนก็บ่อยู่พี่น้อง มื้ออื่นแฟนไปทำงานนอกสถานที่ ไปนอนค้างคืนที่พุ้น เนี่ย พี่น้อง นี่ ขาแข็งโป๊กอยู่แล้วนี่ นี่ ลอกหนังเพิ่นออกสิ เห็นบ่ นี่ ลอกรังผึ้งเพิ่นออกสิพี่น้อง เนี่ย เนี่ย ลอกรังผึ้งลอกแบบนี้แม่นี่ เห็นบ่ เนี่ย งามคือเก่านี่ บ่ทันลอกเดี๋ยวนี้ดอก เพิ่นดำ เพิ่นจะดำ นี่ เห็นบ่ งาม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  จ้ะพี่น้อง ยายก็ฟ้าว ยายฟ้าว แฟนบอกครึ่งชั่วโมงนึงแหม นี่บ่มีหนอน พอหนอนพี่น้องเห็นบ่ งามขนาดเลยจ้ะพี่น้อง นึงจ้ะ มีแต่เพ้อเวอร์พาวา เห็นบ่ แต่เพิ่นเอาได้อยู่พี่น้อง ขาเพิ่นแข็งแข็ง นี่เห็นบ่ แน่นอึกปึกเลย นี่ นี่ เห็นบ่ เนี่ย เนี่ย ไปลอกหนัง ไปลอกด่างเผิ้งออกแบบนี้พี่น้อง นี่ ลอกด่างเผิ้งออกได้อยู่พี่น้อง แต่เพิ่นลอกเดี๋ยวนี้ดอก เพราะว่าอันเพิ่นสิดำ เนี่ย เห็นบ่ ขาแข็งแข็งเนี่ย เนี่ย เห็นบ่จ้า เห็นบ่ หนึ่งพี่น้อง เห็นบ่จ้า เห็นไหมคะ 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 อึบ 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 นี่ ตัดขาให้เบิ่งเด้อ พี่น้องเพิ่นจะเบิ่งตัดขาเนาะ เห็นบ่นี่ นี่ นี่ นี่จ้า งามบ่ งามมากเลยอันนี้ อุ้ย เสียดายเด้ นี่จ้า อันนี้เหลือแต่ตอพี่น้องเนี่ย เน่าเหลือแต่ตอ เห็นบ่ พุ้น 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 พุ้นนะ เสียดายคักเสียดายแน่เด้ เฒ่าเบิดแล้ว อุ้ย มึงแน่พี่น้องเอ้ย นี่เห็นบ่ นี่ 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 สามดอกพี่น้อง มึงแน่ เดี๋ยวยายเบิ่งก็ได้อจ้ะเด้อ ปาด เพิ่นแก่แฮงแล้วพี่น้องเด้อ เอาไว้เพิ่นเป็นแนวเนาะ เบิ่งแน่ อุ้ย อ่อนซ้อนเด้ อ่อนซ้อนเด้ หล่าเอ้ย หล่าเอ้ย อุ้ย เบิ่งอันนี้เอาได้บ่ เพิ่นเฒ่าแล้วพี่น้อง เฒ่าแฮงแล้ว นี่ อันนี้ขาแข็งแข็งนี่ เนี่ย ขาแข็ง แต่ว่าเพิ่นก็เฒ่าแฮงแล้วพี่น้อง บ่เอาดอก ใหญ่แล้ว ใหญ่แฮงแล้วนี่ พุ้น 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 เห็นบ่พุ้นน่ะ ไป น่ะ อันนี้ก็เฒ่า อันนี้ก็เฒ่า อันนี้ก็เฒ่าพี่น้อง อันนี้ได้บ่ อันนี้ ขาแข็งมากเลยพี่น้องเอ้ย เอาแต่ตัวนี้ล่ะ คือ ตัวนี้เอาได้อยู่พี่น้อง เนี่ย ตัวนี้มันเพิ่นบานแฮงแล้ว บ่เอา บ่เอาจ้ะ แม่พี่น้องเอ้ย จ้า คือเสียดายคักเสียดายแน่แท้ โอ้ย มาซ้าโพดพี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่ นี่พี่น้องเบิ่งแน่ มีแต่ดอกใหญ่ๆ เพอเลอเพอว่าอยู่ แต่ว่ากินได้อยู่พี่น้อง เนี่ย เห็นบ่ ยาย อันแฟนยายโทรตามแล้วพี่น้อง มาบ่ทันถึงครึ่งชั่วโมงเลย บ่าย 2 แล้ว บ่าย 2 แล้วพี่น้อง ไปก่อนเด้อ พี่น้อง แฟนโทรตามแล้วจ้ะพี่น้อง ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะเด้อ หาแป๊บเดียวดึงมาหม่องเดียวเนี่ย ขึ้นเนินมานี่นี่ อุ้ย ดอกเฒ่าหลายคักหลายแน่พี่น้อง เพิ่นนัดกัน 2 โมงครึ่งพี่น้องเอ๋ย ยายก็สิไปแล้ว เดี๋ยวก็สิมาใหม่จ้ะพี่น้อง ป่านี่ ป๊าด เสียดายคักแท้ แป๊บ <laughs> ดอกบานเพอเวอร์เพเวสิเต็มตะกร้าแล้วพี่น้อง อุ้ย ถ้าเป็นมาวันเสาร์วันหันนี่ งามคักงามแน่อีหลีเด้ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังใจด้วยจ้ะพี่น้องเด้อ ยายก็ฟ้าวแฮง เพะเลอะพะละอยู่พี่น้องเอ้ย ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ด้วยจ้ะเด้อพี่น้องเด้อ เห็นบ่พุ้นป่าพุ้นน่ะ ป่า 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 เห็นบ่ ถ่ายให้เบิ่งป่าก่อนพุ้นน่ะ ข้างล่างก็จะเป็นน้ำ เห็นบ่พุ้นน่ะพี่น้อง เป็นน้ำ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะคะ บ๊ายบายจ้า พ้อกันคลิปหน้านะคะ ผู้สาวขี่ม้าจ้ะพี่น้อง เห็นปะ หม่องนี้เป็นสนามกอล์ฟจ้ะ หม่องนี้เป็นสนามกอล์ฟพี่น้อง เป็นสนามกอล์ฟ เขาเจ้าขี่ม้า เห็นปะ ผู้สาวขี่ม้า พุ้น บักหลายโตหนึ่ง หกโตพุ้นพี่น้อง หกเจ็ดโตพุ้น เห็นบ่ หม่องนี้จะเป็นสนามกอล์ฟ เป็นสนามกอล์ฟ เขาเจ้าไดกอล์ฟกัน เห็นบ่ สนามกอล์ฟ บรรยากาศดีๆ พี่น้อง ยายฟ้าว แค่นี้แหละจ้ะ